งานติดตั้งที่ผมจะสอนทุกท่านในวันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือน2 part 1คือเป็นผู้คุมงาน2คือเป็นช่างรับงานอิสระเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือให้คุณเจนฟังไปทั้ง2รูปแบบเลยนะครับคุณก้องด้วยเหมือนกันก็คือว่าคืองานติดตั้งนะครับในมุมมองของคนทั่วไปเนี่ยเขาจะมองว่างานติดตั้งไม่น่ายากอ่ะถือสว่านมาตัวหนึ่งไปเจาะปูนถ้าใครเคยมีทักษะเรื่องการเจาะกรอบรูปเจาะชั้นแขวนของติดผนังก็เข้าใจว่าน่าจะทำงานติดตั้งผ้าม่านได้แต่เอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะมันทำได้จริงครับแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นงานติดตั้งเนี่ยเป็นงานที่ไม่ได้ลึกซึ้งมากแต่กว้าง ผมใช้คำนี้ดีกว่าเป็นงานที่กว้างแต่ไม่ลึกถ้าให้ผมนิยามนะครับไม่เหมือนช่างอื่นนะช่างอื่นเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึก skill เขาแบบหลายปีเลยกว่าที่เขาจะทำได้จนกลายเป็นช่างมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นพวกงานปูนงานก่อสร้างนู่นนี่นั่นในการเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรที่ลึกซึ้ง แคบแต่ลึก แต่งานผ้าม่านจะต่างกันคือกว้างแต่ตื้นเพราะฉะนั้นความรู้ถ้าเรารู้เรื่องอะไรแล้วเนี่ยมันจะไม่ต้องลึกมากแต่ขอแค่ว่ามันจะต้องกว้างเหตุผลที่บอกว่าทำไมถึงพูดว่ากว้างเพราะว่าผ้าม่านมันมีหลายรูปแบบ มันมีหลากหลายประเภทมีผ้าม่านเฉพาะตัวผ้าม่านเองก็มีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นม่านจีบตะไคร้ม่านพับม่านม้วนมูลี่ม่านปรับแสงฉากกั้นห้องกล่องม่านม่านหลุยพวกนี้คือเราจะต้องรู้วิธีติดตั้งทั้งหมดเลยนะครับซึ่งมันค่อนข้างกว้างและแต่ละม่านก็จะใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมือนกัน นะครับดังนั้นมันถึงเป็นวิธีการที่แบบว่าอ่ะเฮ้ยรู้กว้างแต่ไม่ต้องลึกมากขอเพียงแค่รู้ว่าอ๋ออันนี้ติดยังไงหลังจากนั้นจะง่ายเลยนะครับนี่คือเป็นรูปแบบ ของนิยามของช่างติดตั้งผ้าม่านนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับก็คือว่าช่างติดตั้งผ้าม่านเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ก็คือว่ามันสามารถที่จะรับงานเป็นฟรีแลนซ์ได้รับงานอิสระเหมือนเราเป็นมือปืนรับจ้างติดตั้งงานให้กับลูกค้าซึ่งลูกค้าของเราก็คือพวกร้านผ้าม่านนี่แหละ ร้านผ้าม่านส่วนใหญ่เวลาเปิดขึ้นมาบางทีเขาไม่ได้มีช่างเย็บกับช่างติดตั้งเองเขาต้องไปหาดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราทำตัวเราให้มีคุณค่าเขาก็จะมาจ้างเราจริงๆแล้วเนี่ยงานติดตั้งเนี่ยมันเป็นงานที่เราจะต้องไปทำงานร่วมกับลูกค้าซึ่งบางทีเขาเป็น ร้านผ้าม่าน นะฮะและงานติดตั้งเป็นหน้าด่านสุดท้ายของร้านผ้าม่านที่เขาจะต้องเก็บเงินดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเขาจ้างเราไปทำเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเราทำดียังไง ร้านผ้าม่านก็จะได้เงินประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นด่านสุดท้ายดังนั้นเราจะมีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นการติดตั้งเนี่ยเวลาที่เกิดสมมติว่าเราไปทำงานที่เป็นงานฟรีแลนซ์แบบนี้ถ้าเราทำให้ลูกค้าร้านผ้าม่านประทับใจได้เราจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องผมกล้ารับประกันได้เลยว่ารายได้เฉพาะรับงานติดตั้งนะครับแซงเงินเดือนประจำแน่นอนนี่คือรูปแบบที่เขาทำอยู่ ในทุกวันนี้นะครับในเรื่องของงานติดตั้งทีนี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเดี๋ยวผมจะเล่าตรงนี้ให้ฟังก่อนก็คือว่าอย่างสมมุติว่าเรามารับงานติดตั้งใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมบอกพวกเราว่า ถ้าเกิดเราจะจ้างช่าง มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยด้วยวงเงิน 1,500 สมมตินะฮะจ้างช่างคนหนึ่ง 1,500 ถ้าช่างคนหนึ่งเนี่ย รับงานวันละ500ต้องใช้เวลา3วันกว่าจะได้เงิน 1,500 ถูกไหมครับรับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยช่างคนนั้นรับเงินวันละ500เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะเพราะมันเกินค่าแรงขั้นต่ำจ้างช่างมาทำอะไรก็ได้วันละ500 3วันเขาถึงจะได้ 1,500 แต่ช่างติดตั้งครึ่งวันก็ได้แล้วครับ 1,500 พอพวกเราเห็นนี้พวกเรามีความรู้สึกเอ้ยเจ๋งกว่า ง่ายกว่าแต่เจ๋งกว่านะฮะแต่ในความง่ายมันจะต้องเรียนรู้รอบรู้ให้ทุกรูปแบบทุกม่านก่อนแล้วจะรู้ว่ามันง่ายนะครับมันไม่ได้ลึกซึ้งอย่างที่ผมบอกแต่มันต้องกว้างโอเคนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจในภาพรวมของงานติดตั้งแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อโอเคเราเข้าใจแล้วทำไมมันถึงมีพวกช่างติดตั้งที่มารับงานแล้วรายได้ดี เราก็จะได้เข้าใจแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเวลาถ้าเราไปจ้างงานเราจะได้รู้ว่าเขาจ้างกันยังไงซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนพวกเรื่องการจ้างงานด้วยนะครับว่าเราจะจ้างช่างติดตั้งมาเราจะดูยังไงและถ้าเกิดสมมติว่าคนมาทำงานให้เรามาตรฐานเราคือตรงไหนนะครับที่เราจะยอมรับได้ว่าเขาควรจะทำอะไรให้เราบ้างนะครับอันนี้ก็คือจะสอนทั้งหมดเลย